ไปไป เพิ่มความลื่นดีกว่าไหมเนี่ย เอาน้ำราดไป
พี่รอถ่ายรูปอยู่เนี่ย
เอาก็ลงเลยดิ ลงเลย เออ เยี่ยมเยี่ยม
เป็นไงล่ะ
เต็มร้อย เต็มร้อยไปเลย
อีกรอบหนึ่งถ่ายรูปไว้
โอ้
ถ้าพี่ดันมานะ ถ้าพี่ดันมานะ เราแบ่งกัน
เอาอีกรอบหนึ่ง
ข้างหลังมันไม่ได้ตีลังกามันอ้วน ว้าว
ฮึบ
ลงท่านี้ได้ไหมท่าแบบ
ทำแบบไหน เออนั่นก็ได้มา
เออ
ก็ต้องโชว์ท่าก่อนนะ
โอ้ยหา
โอ้
มันมาแม่ มันต้องโดน มันต้องโดน
ฮะ
มันต้องโดน
โดดยังไง
โดดจุ้ม
โดดแล้วขอพี่อีกทีไปไหนแล้ว
ลงน่ะ
โน่นน่ะ นอนเอาหัวลาน้ำอยู่น่ะ
โดดลงกลางสาสิมันเป็นจุ้มลงนี่
เออโดนข้างนี่เหรอ
เออ
มาทำให้ดูก่อนมา
เออ ผมรู้ว่าพี่ทำได้
เออ
ผมเอาใจช่วย
เออ
ไป เอา
ตรงกลางใช่ไหม
เออพนมมือขึ้น
นี่เหรอ
จุ้มลงเออ
ตรงนี้ตรง
เออ เออ โดดไป
หนึ่งสองเฮ้ย
เอาหัวลง ฮาโลมาแม่
เอาหัวอย่างนี้เหรอ
ฮาโลมาแม่
ให้กี่บาทเนี่ย
ฮาโลมาแม่ โลมาโลมาน่ะ
เดี๋ยวถอดเสื้อออกก่อน
กูจักโลมาบ่ โซเซ็กซี่ได้หมดเลย
อ๋อ
โอ้ยน้ำมัน เอาแบบไหน
โลมาแม่
เอ้า
โลมาโลมา
ลงยังไง
โลมา
ปลาลงมา
เออ
ปลาลงมาก็อย่างนี้สิ
นี่
ก็ใช่ไงก็โดดไงโดดลงกลางสระไม่ใช่ลงตรงนั้น
อย่างนี้
เออ
อย่างนี้เหรอ
เออ
ว่าอย่างนี้ อย่างนี้
แบบเนี้ย ต้องเอามือเหนือหัว เฮ้ย โอ้ย อร่อยไหมเบียร์อร่อยไหม Nope. พี่บอกเออ
มันต้อง
อร่อยแน่
ไม่ใช่
อร่อยแน่เลยเบียร์กูวันเนี้ย
เดี๋ยว
<laughs> เออ
โดน10 รอบเลยเนี่ย
เบียร์ผสมน้ำสาอร่อยแน่
ไม่ใช่ มันต้องโดดจุ้ม เออ กระโดดจุ้ม
เดี๋ยวฉันเป็นยักษ์กระโดดรอบน้ำจะหมด
ข้ามผู้เชี่ยวชาญแล้ว
อะไรนะเป็นอะไรนะ รับเป็นอะไรนะ
ผีเสื้อสมุทร
บีไปโดดดูดิ
ฮะ
มีเจ็บอกแล้วเนี่ย
บอกอย่าเอาหน้าอกลงให้เอาหัวลง
หัวลงโดนพื้นเลยดิ
ไม่โดน
เออ
เห็นไหม
อันนั้นไปไหว้พระที่วัด
พี่ล็อกเมียบลง เมียบลงเลย บ้าดอกเมียบลง ลงเลย เมียบลงไปเลย
จะได้เหมือนผีเสื้อเลย
พี่เพชรมาเมียบลงตรงนี้
เร็วๆเนี่ย
เนี่ยมาเมียบลงตรงนี้
นะ
เมียบลงไปเลย
นะ
นั่นละเออไปเอายกขาขึ้น
เห็นแล้ว
ขาสิบ้า
เฮ้ยทำไมให้หนูทำก่อนอ่ะพี่
เอา
ติดคอมาทำไม
เฮ้ย
มาเดี๋ยวดู
ไป ตาเราแล้ว
เดี๋ยวดูทำดูก่อน
ลงไป
อย่างนี้นะปลาไหลต้องขอ
เออท่านี่
<laughs>
มีด้วยเหรอ
เอา มันติดขอบอ่ะ
นะไม่ได้นะนี่
พี่รันบอก ไม่พี่รันบอก ระวังหัวกระแทกนะ พี่รันบอกเล่นอะไรซีซัว
เฮ้ยลองดูก่อน ลองดูก่อนถ้าไม่ตายก็รอด
ไม่พี่รันเอาใจช่วย
นี่แสบหน้าที่ผาย เออนั่นแหละไป
เอ้ยถ่ายรูป
หน้าเอาถ่ายรูปถ่ายรูป
ลงลง
ไปสิ
โอ้
ต้องไหน
อ้า
เออมันตลกดีนะ
มันต้องไปอย่างนี้
แล้วใครจะจับล่ะมันมาปืนเลยนะ
ต้องเอาไป มันมาปืนเลยเป็นนักท่องเที่ยวอยู่ดีๆกัน
ตามไปลองสิ ไปลองติดตูดนะ
ไม่จ๋าด้วยแล้ว
เอาเลยขังโคกเธอไม่หาลงเลย ว้าว <laughs> โอ้ย เอา เอา
เดี๋ยวหนูโดดขึ้นบนนี้ขึ้นไหม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นมันตรงนี้ มันไม่ขึ้นหรอกมันลื่น
โอ้ยยกไม่ไหว พี่ช่วยพี่หน่อยมา
มาตรงนี้
พี่เอ็น่ะนอนอะไรนั่นน่ะ
อาบแดด
อาบแดดหรือว่าอัปเดต
อัปเดตดู เข้าไปแม่
อัปเดตไหมอาบแดดแบบอัปเดตใหม่
ใครลอยน้ำได้หนูให้100
โอ้
บิ๊กเชื่อไหมว่าพี่ลอยได้ เชื่อไหม
เชื่อ
เดี๋ยว
ลอยได้นานกี่วิ ลอยได้นานกี่วิ
1 ชั่วโมงก็ลอยได้
โอ้1 ชั่วโมงไม่ใช่หนึ่งชั่ว
เดี๋ยวดูพี่ลอยให้ดูนะ
1 ชั่วโมงไม่ใช่1 วันนะ
เนี่ยลอยแล้วเนี่ย
พี่แพ้
ลอยได้1 ชั่วโมงไม่ใช่1 วันนะ
ลอยไปหา100นะ
ไม่ลอยต้องแบบว่า
ก็ลอยที่จมไง เออ หัวหัวหัว เออ วิญญาณ
ไปไหนอะ
ลอย
อย่าลอง
วิญญาณลอย อันนี้จมนะ ไม่ให้เหรอร้อย กูไม่ ไม่กูจะโชว์เลย โอ้โชว์เลย ว้าวได้100
เทียบเจอกันพันหน้าครับผม
เนี่ยเห็นไหมหลุดหมดเลยไม่สวยเลย
เออกี่บาท เปลี่ยนเรื่องเลย
เคครับเจอกันพันหน้าครับผม
เฮ้ยอาจารย์ของ
สวัสดีครับ